ทำไมใครๆก็กลัว Stroke หรือว่าโรคหลอดเลือดสมองขนาดนี้ครับ ผมบอกเลยว่ามันมีเหตุผลที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ โรคนี้ไม่ได้เลือกอายุ ไม่เลือกเพศ ใครๆก็เป็นได้ ใครดูแล้วคิดว่าตัวเองเสี่ยง ไม่เสี่ยงยังไง คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ เหตุผลแรกที่น่ากลัวที่สุดก็คือ มันทำให้พิการกระทันหันได้ครับ วันนี้ยังเดินได้ พูดได้ปกติ พรุ่งนี้ครับ ตื่นมาอาจจะพูดไม่ชัด แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก หรือถึงขั้นขยับไม่ได้ นอนติดเตียงไปได้เลยก็มีนะครับ ชีวิตเปลี่ยนไปในพริบตาจริงๆ เหตุผลที่สองคือมันทำลายสมองและระบบการทำงานของร่างกายครับ สโตรกครับไม่ได้แค่ทำให้แขนขาอ่อนแรงครับ แต่มันส่งผลกระทบถึงสมองส่วนที่ควบคุมการพูดครับ ทำให้พูดไม่ชัด ลิ้นแข็ง ความจำเนี่ยก็แย่ลง สับสนง่าย การมองเห็นก็อาจจะเสียไปด้วยครับ เหตุผลที่สามครับ ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต และเป็นภาระต่อคนรอบข้างครับ ผู้ป่วยสโตรกหลายคนครับต้องใช้เวลานานนะครับในการที่จะกลับมาแข็งแรงได้ บางคนเนี่ยต้องพึ่งพาผู้อื่นในการใช้ชีวิตประจำวัน กลายเป็นภาระทั้งร่างกาย จิตใจ และค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวครับ และเหตุผลสุดท้ายครับที่ทำให้สโตรกน่ากลัวมากๆเลย ก็คือมันเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทยเลยนะครับ ถ้าไม่รับการดูแลที่รวดเร็วและถูกต้องอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย โรคนี้เนี่ยมันน่ากลัวจริงๆครับ การดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีตั้งแต่เนิ่นๆ โดยเฉพาะการดูแลไขมันในเลือด ความดันโลหิต และระดับน้ำตาลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ผมเข้าใจดีนะครับว่าในชีวิตที่เร่งรีบของหลายๆคน การจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง หรือว่าดูแลตัวเองให้ครบทุกด้านอาจจะทำได้ยากครับ หรือว่าค่อนข้างลำบาก แล้วถามว่าเราจะหาอาหารเสริมแทนได้ไหม ตอบเลยนะครับว่าได้ครับ แต่ถ้าจะเลือกอาหารเสริมทั้งทีนะครับ ต้องดูหลังกล่องดีๆครับ ว่ามีสารสกัดจากธรรมชาติไหม มีตาอย.ชัดเจนหรือเปล่า และที่สำคัญครับ ควรมีส่วนประกอบสำคัญพวกนี้อยู่ด้วยครับ น้ำมันรำข้าวที่ทำให้ไขมันร้ายน้อยลงและไขมันดีมากขึ้น น้ำมันมะกอกที่ดูแลเรื่องความดันและหลอดเลือด ไฟโตสเตอรอลที่ทำให้การดูดซึมคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีน้อยลง และ แอล-อาร์จินีน ที่ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีทั่วร่างกายครับ แล้วก็ถ้าให้ผมแนะนำส่วนตัวเลยนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำ Beta Oil กล่องนี้เลยครับ เขามีครบทุกอย่างที่เราต้องการครับ ทั้งไขมันดีที่ร่างกายต้องการ สารสกัดจากธรรมชาติ ได้รับการรับรองจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย และที่สำคัญครับ มีตราอย.ชัดเจน ตรวจสอบได้เลยครับ